Thai farang kitchen นะคะ วันนี้จะนำทุกคนมาทำสลัดหน่อไม้ฝรั่งขาวนะคะ อันดับแรกคือเราจะต้องต้มหน่อไม้ฝรั่งขาวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็แยกมาใส่ภาชนะไว้นะคะเติมน้ำซุปที่เราต้มลงไปด้วยนะคะ ใส่พริกไทย น้ำมันมะกอก แล้วก็น้ำส้มนะคะ จะเป็นน้ำส้ม apple cider หรือว่าน้ำส้มสายชูจากโรสไวน์ก็ได้นะคะ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปนะคะ จะเป็นสีไหนก็ได้นะคะ สีขาวสีม่วงใส่ได้หมดนะคะ หลังจากนั้นเราก็หั่นพาสลีย์ลงไปค่ะ อย่าลืมใส่เกลือไปด้วยนะคะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ปิดฝานะคะทิ้งเอาไว้ค่ะ สักประมาณครึ่งถึง1ชั่วโมงนะคะ หลังจากแช่ให้น้ำสลัดนะคะซึมเข้าไปในหน่อไม้ฝรั่งแล้ว ก็เอาออกมารับประทานได้ อย่าลืมไปลองทำนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย